ไปคิดกันยังไงไม่รู้นะ นะ คือมันไม่โดนใจจำเลยเลยอ่ะนะครับ จำเลยต้องการตอนนี้ก็คือนะครับเสียงกองเชียร์จากวงแหวนรอบนอก นะครับเสียงกองเชียร์จากวงแหวนรอบนอก นะลุงมงคลนะเข้าใจว่านะครับลุงมงคลเข้าใจว่านะอันนี้เป็นความเข้าใจของลุงมงคลเองนะครับว่าที่เขาวางนะครับในรูปแบบนี้นะวางในรูปแบบนี้คือเขาอยากจะสกัดวงแหวนรอบนอก นะครับเอออยากจะสกัดวงแหวนรอบนอกนะครับอันนี้เอามาจากไหนนะครับลุงมงคลเชื่อว่าอาจจะมาจากนะครับ ทนายสองร้อยคูณสองร้อยนะครับ เห็นไหมอาจจะมาจากทนายสองร้อยคูณสองร้อยนี่ก็คือดับหนึ่งแล้ว นะ นะคือนะครับพยายามจะไม่ให้วงแหวนรอบนอกเข้ามายุ่งกับคดีนะครับเข้ามายุ่งกับคดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องว่าเด็กหายเนี่ยนะครับทางโน้นเขาคิดว่ามันไปได้นะครับแล้วเขาคิดว่าเขาจะหักล้างเรื่องเส้นผมได้นะครับเออเขาเขาคิดว่าเขาจะหักล้างได้นะครับเออบอกเขาอาจจะนะครับเขาเขาเขามั่นใจนะครับเขาอาจจะมั่นใจอย่างนั้นนะครับเออเพราะเรื่องตรงนี้นะครับเรื่องการหักล้างนะเส้นผมเนี่ยนะครับทางนะครับฟังโจทย์นะครับเขาก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับมันเขาจะต้องหักล้างในเรื่องนี้นะหักล้างเรื่องอื่นไม่มีทางหรอกนะครับเรื่องอื่นนะมันไม่ต้องไปหักล้างนะครับเขาเตรียมสู้เรื่องหักล้างเรื่องอ่าอ่าเรื่อง อะไรอ่ะ ดี เอ็น เอ เนี่ยครับนะครับ ดี เอ็น เอ นี่แหละนะครับเออเขามีข้อมูลดีอะไรก็เอาว่ามานะครับเขามีข้อมูลดีอะไรมันก็ต้องไปสู้กันข้างในแต่มองยังไงแล้วมันก็นะครับมันก็จุดจบอะนะครับเราจะเอาอะไรไปสู้กับระดับแพทย์อะระดับรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเขามีความเชี่ยวชาญในด้านการตรวจเส้นผมอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ตรวจที่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับส่งที่ไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็แล้วก็ส่งไปตรวจที่ประเทศสิงคโปร์ นะครับเห็นไหมล่ะ นะครับ เออแล้วทีนี้วงแหวนรอบนอกนะครับวงแหวนรอบนอกหรือด่านหน้านะครับเออหรือว่าด่านหน้าอะไรนะเขาเขาเรียกว่าด่านด่านหน้าอะไรของเขาเนี่ยนะครับจบนะครับไม่มีเรื่องคุยแล้ว นะครับจะเอาเรื่องอะไรมาคุยล่ะนะครับไอ้เรื่องหน้าแตนนะครับลูกทรพีเนี่ยนะครับนะนะครับมันหลายช่องเนี่ยนะครับเออจะมาคุยเรื่องลูกทรพีคนเดียวนี่นะนะครับเออ นะครับมันหลายช่องเหลือเกินนะครับ เห็นไหมแล้วก็มันก็จะหมดแต่พวกนั้นนะครับมันพยายามนะครับพยายามโยงนะครับอืมพยายามเดี๋ยวมันจะพยายามโยงว่าน้าแตเนี่ยนะครับอ่าพยายามโยงว่าน้าแตเนี่ยนะครับเออนะครับมีเออเขาเรียกว่าอะไรพูดภาษาหมารู้เรื่องอะไรหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมันก็จะไปหลอก เอฟ ซี ฝั่งโน้นนะครับมันมีนะครับมันเดี๋ยวมันจะมีทางไปนะครับเดี๋ยวมันกำลังคิดหาทางแบบว่าอ่าพวกเอ่อเอ่อความคิด ความคิดวิกลจริตอะไรอย่างนี้นะครับยอดซับ สองพัน กว่าแล้วนะครับจัตตาพร นะครับจันผู้นะครับโอ้ยินดีเลยนะครับพี่จากยอดซับ สองพัน กว่าแล้วนะครับโอ้นะครับขึ้นไวนะครับคุณจริงใจไม่จริงโจ้ นะครับ <coughs> จัตตาพรจาโคปูหลนนะครับคุณแตงโมนะขึ้นเสียงฟ้าใสคุณดีวูนะครับสวัสดีมัดรวมค่ะนะ ก็คงจะเตรียมงานนะครับนะเตรียมงานแล้วตอนนี้นะครับวงแหวนรอบนอกยังทำอะไรไม่ได้นะครับเออยังทำอะไรไม่ได้ก็คือนะครับจำเลยก็จะเงียบเงียบเห็นไหมจำเลยมันต้องอาศัยนะครับชื่อให้คนเขารู้จักจากวงแหวนรอบนอกนะครับถ้าไม่มีวงแหวนรอบนอกนี่นะครับเห็นไหมนะวงแหวนรอบในมันไม่มีอะไรนะครับตามก้นตูดจำเลยนะนะครับตามไปดมตดนะครับ เออตามไปดมตดแล้วก็เรื่องโกหกกับพวกมันเก่งนะครับโอ้แต่มันเก่งนะครับแต่ว่ามันจะไปโกหกเรื่องไอ้ปลาส้มได้ยังไงล่ะครับงานนี้นะครับลุงมงคลยอมรับเลยนะครับมาถึงตรงนี้นะครับไอ้พวกนั้นสะดุดกันหมดเลยนะครับสะดุดกันหมดเลยนะครับ เห็นไหมเออแล้วมันต่อไปนี้มันก็คือสรรเสริญเยินยอทนายแหละครับทีนี้ นะครับมันจะมันก็มีทางเดียวที่จะไปสรรเสริญเยินยอทนายนะครับว่าทนายจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันจะคิดแผนเรื่องนี้นะครับมันก็ดีนะครับมันลดแรงกระแทกให้กับพ่อน้องชมพู่แม่น้องชมพู่ลดแรงให้กับน้าแต่น้าต่ายนะครับลดแรงกระแทกเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องนี้นะครับลุงมงคลเชื่ออย่างนั้นนะครับลดแรงกระแทกได้อย่างมาก นะครับ